โอมชานติ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ให้จดจำพ่อ การจดจำนี้คือการบริจาคโยคะให้กับโลก การจดจำนี้เป็นการบริจาคโยคะให้กับโลก โลกนั้นจะกลับมาบริสุทธิ์ผ่านสิ่งนี้แล้วเรือของลูกก็จะข้ามฟาก คำถามของเมอรีในวันนี้ลูกคนไหนได้รับการดูแลจากบับดาดาด้วยตัวของท่านเองในชั่วขณะสุดท้าย คำตอบข้อที่หนึ่ง ลูกๆผู้ที่คงอยู่อย่างมั่นหมายในการทำงานรับใช้ที่จะเปลี่ยนน้ำให้เป็นดอกไม้มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานและผู้ที่เป็นผู้ช่วยของพ่ออย่างเต็มที่จะได้รับการดูแลจากพ่อด้วยตัวของท่านเองในชั่วขณะสุดท้าย บาบาพูดว่าพ่อจะโชว์ ให้กับลูกๆผู้ที่มาเป็นผู้ช่วยของพ่อถึงฉากที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และภาพ และให้ความบันเทิงกับพวกเขาอย่างมากมาย พวกเขานั้นจะเห็นความสุข อย่างมากมายในตอนจบแล้วก็จะมีนิมิตอย่างต่อเนื่อง ข้อที่สองลูกๆผู้ที่ได้ทำบทเรียนของการมาเป็นของพ่อไม่มีใครอื่นใดอย่างหนักแน่นมากๆจะได้รับการช่วยเหลือของพ่อ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้อยู่ในการจดจำพ่อและเตือนทุกๆคนถึงบาบา ให้ทำการบริจาคนี้ อุทิศตัวลูกเองให้กับพ่อแล้วก็ดูแลทุกสิ่งเช่นผู้ดูแลผลประโยชน์ จุดที่สองให้เฝ้าดู บทบาทของผู้แสดงทุกคนเช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง ให้คงอยู่อย่างรู้สึกตัวว่าลูกนั้นกำลังจะครบบทบาทของลูกและก็จะกลับบ้านในความสุข พรของบับดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกได้รับพรเป็นภาพลักษณ์แห่งพรแล้วก็ให้พรกับทุกๆคนอยู่ในรูปแบบที่สมบูรณ์และสมบูรณ์พร้อมของลูกโดยการกลับมาทัดเทียมกับพ่อ ขอให้ลูกนั้นเป็นภาพลักษณ์พร และก็ให้พรกับทุกๆคนในรูปแบบที่สมบูรณ์และสมบูรณ์พร้อม โดยการมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมพ่อ ในบาลัดโดยเฉพาะเทพธิดาและเทพได้รับการจดจำในรูปแบบของผู้ที่ได้รับพร อย่างไรก็ตามผู้ที่เป็นผู้ที่ทัดเทียมพ่อและผู้ที่อยู่อย่างใกล้ชิดท่านเท่านั้น สามารถที่จะมาเป็นตัวที่ได้รับพรได้ ถ้าลูกบางครั้งทัดเทียมกับพ่อ แล้วอีกเวลาหนึ่งไม่ทัดเทียมกับพ่อ แต่เป็นผู้เพียรพยายาม ลูกก็ไม่สามารถเป็นภาพลักษณ์ของการได้รับพรได้ พ่อนั้นไม่ต้องเพียรพยายาม เพราะท่านนั้นอยู่ในรูปแบบที่สมบูรณ์และสมบูรณ์พร้อมของท่านอยู่เสมอ เมื่อลูกคงอยู่อย่างทัดเทียมท่านนั่นก็คือรูปแบบที่สมบูรณ์และสมบูรณ์พร้อมของลูกต่อมาลูกก็จะถูกเรียกว่าเป็นภาพลักษณ์ที่ได้รับพร คติพจน์ในวันนี้ ให้วิ่งแข่งขันในการจดจำอย่างจริงจัง แล้วลูกก็จะมาเป็นลูกปัดแห่งชัยชนะรอบคอของพ่อได้ ให้วิ่งแข่งขันในการจดจำอย่างจริงจัง แล้วลูกก็จะมาเป็นลูกปัดแห่งชัยชนะอยู่รอบคอของพ่อได้ อัจฉะโอมชานติ